สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครของ patch ใหม่นะครับ แล้วก็ของที่ผมปลด ล็อกมาได้นะครับ ก็มีอยู่ค่อนข้างจะหลายชิ้นอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อมีอคาน่าสองอัน มีอาวุธของตัวใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีตัวที่ใช้เปิดเพลงนะครับ สรุปไอเทมอันใหม่ก็เป็นไอเทมที่เอาไว้สำหรับ เปิดเกมนะครับ ไม่เปิดเพลงในเกมนะครับ เปลี่ยนเพลงอะไรอย่างนี้ ครับ ก็ คือถ้าเป็นผมแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้เอ่ออัพตัวมงกุฎ อี เอ็กซ์ พี ในตรง power up ไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเล่นตัวนี้ให้ได้เลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วถึงจะปลดล็อกอคาน่าได้นะครับ โอเคครับ เริ่มมาผมก็ด่านเดิมนะครับ ที่ผมชอบใช้ก็คือด่านห้องสมุด อีกอย่างนึงคืออคาน่าอีกตัวนะครับ เราต้องเล่นด่านห้องสมุดให้ได้ สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ เราถึงจะสามารถปลดล็อกอคาน่าอีกชิ้นที่เป็นชิ้นของชิ้นใหม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเข้ามาเล่นรอบเดียวก็สามารถเก็บของได้หลายชิ้นเลยนะครับ ครับ สำหรับอาวุธใหม่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อน ก็คือตามอย่างที่เพื่อนๆ เอ่อ คาดเลยนะครับ ในคลิปก็คือมีหลายคนคอมเมนต์เหมือนกันว่า มันจะหยุด เอ่อ มันจะโจมตีตอนที่เราหยุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ย มันก็จะโจมตีไปทางนั้น แต่ว่าสำหรับตัวผมนะครับ สำหรับคนที่แบบเป็นสายจอยนะครับ ที่แบบชอบใช้อนาล็อกเล่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าสมมติว่าผม เอ่อ เดินไปทางซ้ายอย่างเงี้ย สมมติผมปล่อยตัวอนาล็อกใช่ไหมครับ อาวุธอ่ะ มันไม่ได้หันไปทางซ้ายเหมือนตอนเรา เราเดินไปอะครับ คือบางทีอนาล็อกมันดีดกลับมา เร็วเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวละครมันจะหันหน้าไปทาง เอ่อ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ซึ่งทำให้ผมรู้สึก ค่อนข้างเล่นยากมากนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่นะครับ ว่าเวลาเรา อีโว แล้วเนี่ย มันจะมีไฟแบบ เอ่อ ปล่อยออกมารอบๆนะครับ คล้ายๆกับอาวุธตดหมาเลยนะครับ แล้วเทคนิคที่จะอยู่ให้ถึง สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็คือ เอ่อ ตัว Clock Lancet นะครับ ไอตัวหยุดเวลาครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เอ่อ ไอตัว เข็มอ่ะ มันจะวิ่งเหมือนนาฬิกาเลยนะครับ ก็ให้เราเดินวนรอบๆ ค่อยๆเดินวนรอบตัวเดทนะครับ มันก็จะแช่แข็งเดท ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสำหรับ มือใหม่นะครับ หรือจริงๆผมว่าจะทำคลิปแต่ว่า ลืมครับ ลืมทำ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้ไงครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เอ่อ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ว่าเออเนี่ย มันวิ่งเวลามันวิ่งมัน มันยิงเป็นเหมือนนาฬิกานะครับ เราก็สามารถ เดินวนเดทได้นะครับ หรือว่าเนี่ยลากเดทลงมาก็ได้อะไรเงี้ย เราก็ทำแบบนี้นะครับ จนถึง เอ่อ นาทีที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อก ตัวอคาน่าอีกใบได้นะครับ ครับ แล้วสำหรับ อคาน่า ใบแรกนะครับ เราจะได้จากการเอ่อเล่นตัวละครใหม่นะครับ ได้เลเวลให้ได้เลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นแบบในคลิปลุงกระเทียมเลยครับ คือตัว Area ครับ มันจะค่อยๆเพิ่มจากลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปจนถึงบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะลงกลับมาเล็กเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใบที่สองนะครับ สำหรับการที่เล่นด่านนี้ให้ได้ สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ก็คือ เอ่อ ทุกครั้งที่เราเก็บพวกหน้ากากหิน ถุงเงิน หรือว่าหีบนะครับ มันก็จะมีเงินเด้งแบบเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย trigger Go Fever นะครับ เขาเรียก Go Fever ก็เหมือนกับมันจะมีเงินเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ พร้อมกับเลือดอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ สีสันนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ เอ่อ ได้เงินเยอะขนาดไหนนะครับ ผมยังไม่ได้ลองด่านเก็บเงิน ก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวผมลองแล้วผมก็จะมาบอกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมอีกไอเทมหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถเก็บตอนเริ่มด่านได้นะครับ ชื่อว่า Magic Bangle นะครับ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับ เปลี่ยนเพลงนะครับ ของเกมในหน้าจอที่ใช้ เอ่อ เลือกด่านนะครับ แบบนี้ครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ ไม่มีผลอะไรกับตัวเกมเลยนะครับ ไม่รู้จะทำมาทำไมครับ อันนี้ แต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบ ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลง หรือบางคนอาจจะว่า เออ แบบเล่นบางด่านแล้วต้องใช้เพลงนี้อะไรเงี้ย ชอบเพลงนี้ฟังแล้วฮึกเหิมดีอะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมคือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ ครับ แล้วสำหรับการรีวิว เอ่อ ไอเทมใหม่ใน patch ใหม่นี้นะครับ สำหรับคลิปอันนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองอีกหลายอย่าง ก็เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ แบบอาวุธใหม่เป็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปแล้วครับ บ๊ายบาย